สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ วันนี้พามาดูครับ เจ้าโคครับนี่โคมาสูครับ PC 120 รุ่น 5 ครับ เป็นงานปากบอครับนี่งานทอยครับ ไม่ไกลครับ เจ้าเคสครับนี่วิ่งนี่ วิ่งกัน3คันครับ รุ่นคุณปูเลยครับนี่ KS นี่ งานทอยใส่ไม่เยอะครับ ทางไม่ค่อยดีครับ เอาดินคูสาออกครับ บวมแล้วครับเนี่ย แต่รุ่นนี้ผมว่าแรงครับดูจากเสียงนี่ มีกำลังอยู่ครับ ดินบวมมาแล้วครับ ต้นไม้ครับ งานทอยครับ งานทอยทำทางเข้านะครับ ลอกเอาดินภูสาออกครับ ให้มีพื้นที่ทำนาครับ รถแรงในตำนานครับนี่117นี่แรง แต่ก่อนก็เขาแล้วครับ
ไอ้เกี่ยวกับแกงอ้อยก็ได้ไอ้แกงอ้อยครับ ดูอยู่เราเคยดำไงรออะไร ดำส้มเลย
โอ้ตัวนานตุ๊กได้หรอนี่ ไปบวมเลย บวมครับทางออก รถเจ้าพอแรกอายุยากรถเจ้าเหรอ โอ้บักต่อยอด
เราจำมือได้ยังจะบอยติงแมงนะด้วย รูปดักแมงนะด้วย
ฮะ ติงนาติงกันรัก
ไอ้ตัวเกียรร้านอะไรวะ
ฮะ สมภพก็มี
ฮะ
สมภพ
เราจ้า
ก็ตรงข้าม ไป ร้านตาดาวนะ ตรงข้ามตาดาวนะเขาแท็กซี่เกตนะ
ตาดาวเนี่ย
เออ
เอาปั๊มนะ
ฮะ
ปั๊มตาดาวนะร้านนั้นนะ
เอ
ข้ามุกปั๊มตาดาวนะ
อตรงข้ามเนี่ย สมภพไฮดรอลิกนะ
ไปกินตุ้ยที่นั่น ตรงไหนกันเลย
ดูครับจะยังไงครับนี่ อันตรายครับ เราจะรานไปทางหน่วยพอดี
จอยเจ็ดดอกกล้องไง
ฟังเลย ฟังเลย
เนี่ยซี
ฮะ
ซี
สีเจียงเก็บเวียเลย
เราใหญ่
เส้นเรายายเองเส้น โอ้ยโยเจียงมาไปไหนนี่
อาจจะมือเจียงซักนะ
ไปข้างหน้า
ซักบอก
ฮะ เฮ้ยโยเจียงมิดมาปีผูกพันเลยบอกกี่วาง กี่วางวะ เจียงมิดเนี่ยเจ๊น้ำเกิน
ดูมิน
เจียงมิดอีแยก
เจียงซักเจียงเจียงมันไปโก้ยาก
นาเจริญเนาะ เจียงแถวเยืองเทิมพันเด้
มันคือการบ้านนะมันมีเราเจียง เราแค่เพลง
ซีนกรุ๊ปเลยซีนกรุ๊ปเนี่ย ซีนกรุ๊ปเลย
ซี
มาเจริญเนี่ยอะไร
ซีนอาจจะบีซีนตันโซ่
อ๋อโอเค
มาตรงมุมของ
โอ้หมาเราเยอะ เราเธอรอของแง่นาปรังนี่
โอ้บางคน โอ้โหบัน 6 2 เนาะ โมงถึง8 โมง
เคยกันเรารวยเราทำได้ด้วย
เอาอย่างไรยิงเธอวันยบเด้อถึง6 โมงก็ได้6 โมงทุ่มหนึ่งยิงก็วิ่งได้ยิงไม่ได้วิ่งเข้าบ้าน วิ่งได้อยู่ พูดถึงเวียเยี่ยมมันเตาลองสรกไงยิงวิ่งเธอเงี้ยวิ่งได้
ไอ้กระอย่างนี้ ไม่ได้นู่น
เลขออกแล้วเลขออกแล้วพี่โม่
ฮะ
เลขออกแล้วบ่
ออกแล้วออก 494ไหมก็เลยครับมันจะออกเลย94ว่า
ออกแล้ว ล่าง94ป่ะ
เออ
เลขออกแล้วครับนี่ล่าง94ครับ ไปซื้อรางวัลซื้ออะไรครับ
ออกก็มีเตะก็มีจ้า มันออกอีหยัง มันนั่งไป
ออกแล้วงานนี้เลขนาท่ามโตเขาบอก เริ่มวิ่งงานกันต่อครับ วิ่งอยู่3 คันครับ วิ่งใกล้ๆครับ โอ้ไม่รู้ดังอะไรแล้วครับในรถตาสวัสดิ์นี่ ดินต่อไม้ครับ มาดูนะครับนี่เจ้า NPR คันนี้จะออกไฟหรือเปล่าครับนี่ ไปออกพอแล้วที่ออกมาได้
ตอนนี้ได้ไหนมุดท้ายอยู่ได้
ที่ออกมาได้รถเจ้านะ ดูครับนี่รถแดงนี่จะออกได้หรือเปล่านี่ สวัสดีเหยียบเต็มที่ครับ คันนี้รอบัน ดูเคสคันแรงครับนี่ กระบะใหญ่มากครับนี่เคสคันนี้ คนขับวัยรุ่นนั่นนี่ วัยรุ่นทำกินครับ แถวนี้ทำนาปรังเยอะครับ แถวโซนนี่อำเภอไพบึงครับนี่ มีน้ำครับ หนองใหญ่ครับทำนาปรังได้ครับ ไม่ไกลครับเนี่ย มองเห็นครับเนี่ย งานเที่ยวครับเนี่ย ได้ราคาอยู่ครับ งานนี้ ใส่ดินเยอะพอสมควรครับ รอบนี้นี่ใส่ดินเยอะ กระบะคันนี้ใหญ่ด้วยครับ มาดูครับนี่คันนี้จะรอดหรือเปล่าครับในงานนี้ เกือบไม่รอดครับนี่ทางบวมแล้วครับ เจอกันไหมครับ คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ